สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องชาวภาคอีสานที่รักทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีพี่น้องชาวโคราชที่รักทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าวันพรุ่งนี้เอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถนำเข้าหรูที่เรายกกันมาเป็นกองทัพที่ AEY Auto Import สาขาโคราช เดี๋ยวเอจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะว่าเรามีรถอะไรมาให้ทุกท่านชมกันบ้างนะคะสำหรับงานนี้ นั่นก็คืองาน AEY Auto Show สาขาโคราชครั้งที่สองนั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่จะซื้อรถนำเข้าหรูอยู่นะ มาเลยค่ะที่เรานะคะ วันนี้เรายกมาเสิร์ฟท่านกันถึงที่เลยนะคะ และเรามีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะสำหรับงานนี้พระเอกขวัญใจในงาน นั่นก็คือเจ้า ลัมโบกินีฮูราคานนี่เองค่ะ ขอเสียงหน่อย ไงล่ะ โอเค พอรู้เรื่องนะคะสำหรับในงานนะคะก็บอกแล้วว่าพระเอกในงานนะคะ ก็แน่นอนที่สุดนะคะ เจ้ารัมโบฮูราคานคันนี้นี่เอง พร้อมด้วยนะคะ เจ้าชายกบค่ะ Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นรุ่น S นั่นเองค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีเลยนะคะ และในงานนี้เราจะมีทั้งกิจกรรมดีๆนะคะ จะมีทั้งเกมนะคะ มีสอยดาวนะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่มานะคะ ได้รับของชำร่วยกันทุกคนแน่นอน แต่ว่าก็ต้องขอความกรุณานะในช่วงนี้เป็นช่วงของ ไวรัสโควิดที่กำลังระบาด เพราะฉะนั้นในงานเราต้องขอให้ใส่แมสนะคะกันทุกคน และในงานเราก็จะมีอาหารนะคะที่พร้อมเสิร์ฟเป็นเซตให้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่จะต้องทานอาหารต้องรบกวนนะคะ เราต้องขอให้ตรวจ เอ ที เค เพื่อความปลอดภัยของเราทุกๆคนนั่นเองนะคะ และนอกจากในงานนะคะ วันที่ สามถึงห้า นะคะ ก็เริ่มวันพรุ่งนี้นะ ถึงวันจันทร์นี้นะคะ งานเราเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะคะ ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แต่จะมาก่อนก็ได้ค่ะ โชว์รูมเราเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าอาหารหรืออะไรต่างๆ อาจจะยังไม่เพียงพอ แต่ถ้าวันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นวันปาร์ตี้ thank you party ลูกค้าของเรานั่นเอง หรืองาน AEY Family ปาร์ตี้นั่นเองก็คือเราจะเป็นการเรียนเชิญนะคะลูกค้าทางภาคอีสานหรือชาวโคราชนะคะมาร่วม Enjoy Eating มีกิจกรรมดีๆมีของรางวัลแจกมากมายนะคะแล้วก็มีร้องพงร้องเพลงกันด้วยนะคะค่ะก็เรียนเชิญนะคะท่านใดนะคะที่จะมาชมรถย้ำ เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีและไม่ใช่แค่ที่ไม่ใช่แค่คุยอย่างเดียวมีรถเป็นๆให้ชมกันจุใจถึงที่กันเลยค่ะนะคะเอาละค่ะนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆนะคะที่เราจัดเอาไว้นะคะแล้วก็ท่านใดถ้าเกิดว่ากลัวว่าถ้ามาแล้วกลัวคนจะเยอะหรืออะไรต่างๆก็สามารถลงทะเบียนมาได้นะคะเราก็จะมีจัดที่นงที่นั่งเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนนะคะก็รักษาค่ะในเรื่องเอ่อเรายังกาดไม่เรายังเรายังแบบว่ารักษามาตรการในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะสำหรับ โควิดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเราไปชมฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะนะคะว่ามีรถอะไรบ้าง ทีมงานขาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือทีมงานขายเอาคุณทีมงานกระจายเลยค่ะนะคะ ค่ะมีรถอะไรบ้าง อ่าละค่ะ
สวัสดีค่ะ โอค่ะ วันนี้พามาชมกับเจ้า Mercedes-Benz จี สี่ร้อย ดี นะคะ
ค่ะสำหรับ
ค่ะ
จี สี่ร้อย ดี เนี่ยเราเรียกกันว่าราชันแห่งเทือกเขาแอลนั่นเองนะคะรถที่วันนี้มีโชว์ให้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเมื่อคู่นี้เราดูกันไปซุปเปอร์คาร์นะซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตนะคะและรถ SUV ก็มีให้เลือกจับจองกันหลายรุ่นด้วยนะคะและจะมีรถสปอร์ตด้วยเดี๋ยวพาชมและข้อสำคัญห้ามพลาดนั่นก็คือรถ เอ็ม พี วี รถครอบครัวที่ทุกคนกำลังมองหาเพื่อไปเตรียมตัวท่องเที่ยวกันนั่นเองนะคะ จี สี่ร้อย ดี มีสีขาวเบาะครีมสีขาวเบาะแดงสีดำเบาะดำด้ายแดงและมีสีเทาจะตามมากันกลางๆเดือนนี้อีกหนึ่งคันนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีและให้ท่านเลือกตามใจท่านนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาถึงคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Landcruiser Prado ค่ะ
จิ๊บข้างนี้ก็ได้จะได้ส่งไมค์ง่ายๆอ่ะ อุ๊ไปสลับข้างนู้นอ่ะจะได้ส่งไมค์ง่ายๆ
โอเคค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Landcruiser ค่ะ
ค่ะ
Prado ค่ะ
ค่ะนะคะเป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะนั่นก็คือรุ่น ที แซด จี นะคะเป็นรถ SUV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่แหละทั้งสองคันนี้เป็น SUV ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอยากได้พี่ใหญ่ก็มี VX สามร้อย ด้วยและต้องพูดเลยนะคะสำหรับ Prado ถ้าใครต้องการอยู่ รีบมาจับจอง เพราะตอนนี้หยุดผลิตไม่ไม่มีกำหนดเลยว่าจะผลิตอีกเมื่อไหร่ ถ้าจองใหม่อาจจะได้อีก สอง ปีข้างหน้านะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะคะ สีดำ เบาะดำ รุ่นท็อป นั่นคือรุ่น ที แซด จี มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะ และมีให้ชมด้วยเอาละค่ะ ไปต่อเลย
สวัสดีค่ะ อูนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่น Alphard เอส ซี Package ค่ะ ท็อปเบนซินค่ะ
ค่ะนะคะของเรานะคะที่มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะ ก็จะเป็น Alphard นะคะรุ่น เอส สี่ Package มีให้ชมตัวเป็นๆนะ และมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที และอีกอย่างหนึ่งคือรถรุ่นหายาก นั่นก็คือรุ่น เอส อาร์ ซี นะคะ ซึ่งตอนนี้ เอส อาร์ ซี ญี่ปุ่น ประกาศหยุดการผลิตถาวร เหตุผลเพราะอะไหล่ของตัว High Base ไม่มีนะคะ แต่เรามีพร้อมส่งมอบ สอง คันสำหรับ เอส อาร์ ซี นะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันมาได้เลยนะคะ ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ คันนี้จะเป็น Chevrolet Corvette ซี แปด รุ่น สาม แอล ที ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับโคเวตมาทางนี้ค่ะ ช่างกล้องมุมนี้ค่ะ มุมนี้นะนะอ่านะคะ มุมนี้จะสวยกว่านะคะ ค่ะสำหรับโคเวชนะคะ ก็เรามีให้ท่านเลือกทั้งรุ่น coupe นะคะ แล้วก็รุ่น Convertible นั่นเองค่ะ สนใจทักทายมาได้ พี่น้องชาวภาคอีสานและชาวโคราชที่รักขอเสียงหน่อยค่ะนะคะ มากันถึงที่แล้วนะ ยกกันมาเป็นกองทัพเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมแวะมาหากันมากันถึงที่แล้วเนาะเอาละค่ะ มาต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะ คันนี้จะเป็น Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost ค่ะ
ค่ะสำหรับ Ford Mustang ตอนนี้นะ เรามีรถพร้อมรับได้ทันทีนะ เป็น สองพันสาม EcoBoost สีส้มใหม่และสีแดงนะคะ และเรามี ห้าจุดศูนย์ สีเหลืองใหม่ด้วยอีกหนึ่งคันค่ะ มีจริงๆเห็นไหมล่ะจ๊ะ บอกแล้วค่ะว่าไม่โม้ไม่โม้นะ ไม่ต้องจองแล้วรอลุ้น เอ๋พูดก่อนนะ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ รถนำเข้าทุกรุ่น แม้กระทั่งรถในประเทศนะคะ ถ้าท่านจองท่านก็ต้องไปนั่งลุ้นนะ ต้องพูดก่อนนะคะว่าจะได้รถเมื่อไหร่ เพราะทุกอย่างมันอยู่ด้วยการประมาณนะคะ ประมาณอาจจะรับออเดอร์มาก่อนสำหรับรถนำเข้านะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่เห็นรถ นะจะเป็นลักษณะรับออเดอร์มาก่อนแล้วไปค่อยทยอยหารถท่านก็มีโอกาสลุ้นว่าท่านจะได้รถหรือไม่ได้รถแต่ถ้ามาที่ AEY Auto Import ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นมีรถเที่ยวปีใหม่แน่นอนค่ะขอเสียงค่ะ เอาละค่ะต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น Toyota Harrier ค่ะ
ค่ะนะคะ Harrier ก็จะเป็นรถสไตล์ SUV นั่นเองนะคะด้วยราคาเบาๆเลยสำหรับคันนี้ค่อนข้าง safe เลยนะคะ Harrier รุ่น Z รุ่นท็อปคันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น สั่งใหม่ สามล้านห้านะคะสนใจมีคันเดียวทักทายมาได้เป็นรถผู้บริหารวิ่งไปไม่ถึง ห้าพัน โลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ
สวัสดีค่ะ บีบีค่ะ คันนี้คือ Ford Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มีนะคะนอกจากเป็นรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเป็น SUV ด้วยนะคะเป็น SUV และเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่ไม่ง้อน้ำมันนั่นเองค่ะนะคะมีเหลือเพียงแค่สองคันนั่นคือสีแดงและสีขาวหมดสองคันนี้รอกันอีกทีปีหนึ่งไม่รู้จะมีรถไหมนะคะทุกท่านเอาละค่ะไปต่อเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับใจแอนนะครับ วันนี้อยู่กับ Porsche Macan ครับ
ค่ะนะคะก็ Macan นะคะก็คือเขาเรียกว่าชื่อย่อมันนะคะก็จะเป็นจูเนียร์นะเอ๊ะแล้วทำไมเรียกเขาเรียกกันว่าคาจุงนะฉายาของเขาสำหรับ Macan นั่นก็คือเจ้าคาจุงคาจุงมันคืออะไร ตัวนี้มันก็มาจากจูเนียร์ก็คือเป็นตัวย่อย่อยลงมาจากรุ่น Cayenne นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะคันนี้เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเป็นสีส้มใหม่นะคะ Papaya Metallic นะคะสีส้มใหม่สวยๆมีรถพร้อมส่งมอบได้ ทันทีค่ะทุกท่านนะคะเอาละค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าเรามีรถแน่นๆจุกๆกันมาเยอะแยะมากมายนะมาเสิร์ฟกันถึงที่แล้วอย่าลืมแวะมาหากันนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปจบกันด้านโน้น อ่าไหนมาอยู่กับใคร อ่าไหนไหนมารวมรวมกันนะอ่าไหนแบบไหนบอกลูกค้า ของเรากันเนี่ยมาช่วยกันพูดเอาเอาคนไทยถือไมค์คนกลาง เอา สักคนหนึ่งอ่าโชว์รูม AEY Auto สาขาโคราชเราตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณโอ
ค่ะ อยู่บนถนนมิตรภาพนะคะ เยื้องๆเดอะมอลล์ติดกับขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่หนึ่งค่ะ
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สาม หก แปด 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 ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับสาขากรุงเทพนะคะอ่าก็คือสาขากรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีงานกันนะวันเสาร์วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะคะก็คือ เสาร์ถึงจันทร์หน้านะที่โชว์รูมที่กรุงเทพนะคะและก็ตอนนี้ก็ยังใช้ คือแคมเปญเหมือนกันนะคะทั้งสองสาขาสาขากรุงเทพเราก็จะอยู่ที่ถนนรามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะเบอร์โทรนะคะทั้งสองสาขาสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 แอดไลน์ แอท เอ อี วาย Auto นะคะอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมกับเจ้ากระทิงดุลัมโบกินี ขอทุกคนไหนพูดแบบเชิญชวนหน่อยสิอ่ะเชิญชวนลูกค้ามาหาเราหน่อยสิเอาอ้อนอ้อนไหนใครอ้อนเก่ง อ้อน
จิ๊บอ้อนนะ
ฮะ
ก็ฝากลูกค้านะคะชาวโคราชค่ะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะแวะมาที่โชว์รูมได้ค่ะตั้งแต่วันที่สามถึงห้านะคะแล้วก็มาพบคุณเอ๋ด้วยค่ะ
ใช่ในงานนะคะเอ๋ก็จะอยู่นะคะแล้วก็บอกเลยนะคะส่วนใหญ่ถ้าตั้งใจจะมาซื้อมาที่นี่โดนจับจองแน่เพราะว่าเอ๋ลงนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะจองนะจ๊ะนะจ๊ะเอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกับเจ้ากระทิงดุอีกครั้งหนึ่งก่อนจบกันเนาะ เอาละค่ะ เราเพิ่งจัดบูธกันเสร็จนะคะทุกท่าน ก็ สำหรับงานนี้เนาะเราก็ขอ กำลังใจจากหลายๆคนนะคะก็ปกติเอไลท์เอไม่เคยจะพูดเลยนะคะว่าให้ช่วยแชร์ไม่เคยจะพูดรอบนี้นะคะต้องการกำลังใจและต้องการที่อยากจะให้พี่น้องชาวโคราชหรือจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านนะคะได้รู้ว่าเรามาจัดงานกันที่โคราชแล้วนะขอกระแสโซเชียลช่วยกันหน่อยค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะช่วยกันกดแชร์นิดนึงว่าเรายกรถนำเข้าหรูกันมาถึงที่แล้วนะคะเพราะว่า Facebook ตอนนี้ปิดกั้นการมองเห็นมากคงต้องรบกวนขอกระแสโซเชียลขอกระแสแฟนคลับขอกระแสเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รักกันช่วยกันนิดนึงนะอ่า นะคะเอาละค่ะก่อนจบกันนะคะพาชมรอบคันนะคะทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะวันที่สี่ครอบครัว AEY เรามาปาร์ตี้กันค่ะ กินดื่มจุจุไปเลย เอาละค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ